เรามาติดตามกันครับผลงานชิ้นนี้มาติดตามน้องเขานะครับผมบอกได้เลยว่า
ครับ
ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน
ต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอย่างเนี่ยมันจะมีคราบเบ้าครับที่มาเกาะด้านบนขอบใช่ไหมเฮีย
ใช่ครับผม
และเฮียก็เอาสิ่งนั้นตักมาเพื่อมาเป็นชนวนมวลสารและผมเองก็ขอบคุณเฮียมากๆที่ได้มอบสิ่งนี้ให้กับผมมาในการไปร่วมสร้างหลวงปู่โต๊ะองค์ใหญ่ที่วัดถ้ำสิงโตทองนะครับ ก็
ฝากทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะครับ
ครับ
อยากจะบอกวิทย์ว่าการสร้างวัตถุมงคลสักครั้งหนึ่งเนี่ย
ครับ
คือขอเคร่งครัดในเรื่องของการทำออกมา ในเนื้อหาให้ดีที่สุด
ครับเฮีย
มีส่วนผสมที่ชัดเจน
ครับ
ตามต่อไปก็คืออยากจะให้น้องไปขอมวลสารจากคุณกิ๊กบางปะกง
ได้ครับเฮียเดี๋ยวผม
เพราะว่าในมวลสารในนั้นเนี่ยจะมี พระเกจิอาจารย์ต่างๆมากมายว่าจะเป็นคุณแม่บุญเรือนหลวงปู่บุญ
ครับ
หลวงพ่อปาน
ครับ
นะครับแล้วก็เกจิจิปาถะอีกมากมายมากมายมากมายจริงๆ
ครับ
นะครับแล้วก็ วิธีการทำก็ขอให้ออกมาให้สมบูรณ์แบบที่สุดเพื่อให้ผู้ที่ได้รับวัตถุมงคลของวิทย์ไปเนี่ย
ครับ
สามารถที่จะไปต่อยอดในอนาคตได้
อ๋อขอบคุณมากครับเฮียก็เป็นเขาเรียกว่าคำชี้นำจากผู้ใหญ่ผมก็ขอน้อมรับนะครับเฮีย
ด้วยความยินดีครับผม
ก็เอาจริงนะครับรุ่นนี้นะครับผมวิทยาสุเรนบอกเลยว่าเคยจัดสร้างนี่แสนนิยมหลวงปู่แสนครับนะครับแล้วก็ตอนนี้ราคาก็เล่นหาอยู่อย่างต่ำเป็นพันครับเฮีย
ดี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 
ก็ด้วย บารมีหลวงปู่ด้วยนะเพราะว่าเอาพูดกันตรงๆแล้วก็ได้พิมพ์ปลดหนี้จากหลวงปู่โต๊ะ และอันนี้เป็นครั้งที่สองครับที่ผมวิทยาสุเรนนะครับ จะกลับมาเขาเรียกว่าทุ่มเททั้งทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะสร้างให้ เนื้อหา เอาว่าเนื้อหาใกล้เคียงและเนื้อหา ให้มันดีสำหรับคนที่นำไปบูชาเนี่ยได้เฮ้ยเราแขวนพระใหม่แต่ มันเหมือนพระเก่าเฮียนี่คือความตั้งใจผมครับเนี่ยไหมครับมันเหมือนว่าเราได้แขวนพระเก่า
ครับดีครับ
เพราะว่าอะไรฮะผมได้มวลสารพวกเนี้ยเดี๋ยวผมก็จะไปตะไบด้วยครับอย่างมวลสารนี้ผมก็จะ ตะไบเข้าไปในพระผงด้วยและอันนี้ก็จะไปหลอมมวลสารใส่สำหรับเหรียญด้วยครับเฮียนะครับก็สุดท้ายนะฮะเฮียทิ้งท้ายให้กับเด็กรุ่นใหม่หรือว่าน้องใหม่ที่จะเข้ามาเก็บสะสมหลวงปู่โต๊ะหรือว่า พระต่างๆนะของหลวงปู่นี่คือเฮียให้ข้อคิดเด็กรุ่นใหม่นะครับในการเล่นพระว่าทำยังไงจะ ให้มีคนรู้จักมากเหมือนเฮียแล้วก็สามารถขายต่างประเทศได้เหมือนเฮียเลยเฮียนี่คือไอดอลผมเลยในการส่งออกสู่เฮียขายตลาดอะไรมากสุดครับเอาจริงๆตอนนี้
ก็ทั่วจีนสิงคโปร์มาเลไต้หวัน
ใช่ไหม
ฮ่องกง
คือเอาจริงนะครับผมรู้จักเซียนเนี่ยหลายคนมากแต่เฮียเป็นคนเดียวที่ผมคิดว่าเฮีย ขายต่างชาติได้ค่อนข้างเยอะเอาว่าไม่ได้จะบอกว่าเฮียที่หนึ่งนะครับแต่คือว่าเฮียขายได้เยอะ
คือ
ผมบอกงี้เลยครับ
อยากจะทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะครับสิ่งแรกเนี่ยก็คือ ขบวนการจัดสร้างนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุด
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพิมพ์ทรง แล้วก็เนื้อหา
ครับ
แล้วก็ มวลสารในการจัดสร้างตรงนี้สำคัญมาก แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าเราเจอผู้ที่สามารถทำงานตรงนี้ได้
ครับ
ดีๆเนี่ย
ครับเฮีย
ตรงนี้สำคัญมากที่สุด
ครับ
คือ ที่ทำพระทุกที่ดีหมดนะครับแต่จะหาสถานที่ที่แบบ
เหมาะสม
เหมาะสมแล้วก็ลงตัวแบบเนี้ยเรามาติดตามกันนะผลงานชุดนี้มาติดตามน้องเขานะครับผมบอกได้เลยว่า
ครับ ครับ
ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าถ้ามีโอกาสผมก็จะมาช่วยน้องเขานิดนึงมาดูรายละเอียดว่าเป็นยังไงมีความใกล้เคียงขนาดไหน
ครับ ครับ ครับ
แล้วเดี๋ยวรอบหน้าถ้าวิมีโอกาสก็มาพูดถึงไอเฮียคนที่ปั๊มเลย
ได้ครับ
น่าสนุกแน่
ครับก็เดี๋ยว
นะครับผม
ขอเอาผลงาน เอาตัวอย่าง เอามวลสารออกไปเอาว่าออกไปโชว์กับให้กับทุกๆคน ได้เห็นได้พบก่อนว่าเฮ้ยเนื้อหาเป็นแบบนี้ มันเหมือนไหมมันใกล้เคียงจริงไหมเนาะเดี๋ยวเราพูดไปอย่างนี้
เอาเป็นว่าตอนนี้ยังไม่พูดอะไรเอาเป็นว่าคือวันนี้
ยังไม่พูดอะไรดีกว่า ครับ
มาเจอผู้ที่สามารถทำงานแบบนี้ได้เนี่ย
ครับ
ถูกที่ถูกเวลาเท่านั้นเอง
ครับ
และอย่าลืมติดตามกันนะครับ
ครับก็ผมทิ้งท้ายนิดนึงว่า ผมจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับและจำนวนสร้างของเราเนี่ยจะทำพอดีพอดีให้กับความต้องการในตลาดนะครับแล้วก็ จะให้ทุกองค์ทุกเหรียญเนี่ย คือใครได้ไปแล้วเนี่ยได้ใช้จริงเพราะผมตั้งชื่อ พระปิดตาองค์นี้ว่าเป็นปิดตานำโชคหลวงปู่โต๊ะวัดถ้ำสิงโตทองครับและได้สิ่งนี้คือหัวใจของหลวงปู่เข้าไปด้วย
ใช่
ผมว่าจะเป็นเขาเรียกหัวใจหลักเลยครับในการทำมวลสารชุดนี้นะครับเฮียผมสุดท้ายผมวิทยาเสดงขอบคุณเฮีย
ด้วยความยินดีครับ
อยู่ท่าดินแดนมากครับครับเฮียขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับเฮีย
วิทย์เดี๋ยวไปก่อนแล้ว
ได้ครับ